สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราพามาเที่ยวดีแคทลอน
เสีย
มาดูอุปกรณ์แคมปิ้งไปพลางๆก่อนนะคะ ตอนนี้เรายังไม่ได้ไปกางเต็นท์ใช่ไหมเรามา survey อุปกรณ์ก่อนดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้าง
เดี๋ยวก็จะบอกอะไรหน่อยทุกคน
นี่วันนี้พามาดีแคทลอนบางใหญ่
ครับ
มาตะวัน
หอยเต้าปูจะสามารถพอทุ่นพิษออกมาได้ทามหนามแหลมอะที่ตูดของมันอะ มีพิษอยู่
ไปค่ะ ตรงนี้นะคะอยู่ติดรถไฟฟ้าบางใหญ่เนาะ
เจ็บจังอะ
แถว แถวแถว อยู่ใกล้ๆกับอีเกียแล้วก็
นั่นก็มีไฟถ่ายคลิป
เวสเกต
จี๊ดจี๊ดอะไรอะ
นี่เลยจุดแรก มี
จี๊ดจี๊ดอะไรเมื่อกี้
ไม่เคยเห็นเลยอันนี้รุ่นใหม่ปะเนี่ย
เถอะ
โต๊ะสามารถปรับระดับได้ 2,700 2,700 เต็นท์
แม่ของแม่ไม่พอไปคอมพิวเตอร์
6,000 อันนี้ราคาเต็นท์นะคะ เต็นท์ 6,000 บาท เก้าอี้ 350 เซตนี้สวยนะ 2,700
มาแล้วก็ไปดูค่ะ
ตัวนี้ 4,500
ไปกัน
350 หมดเลยนะคะ
มาซื้อให้หมดเลยนะซื้อ
แต่ถ้ามีพนักพิงคือ 450 บาท
เนี่ยอะไร
อันนี้เก้าอี้สูง
เนี่ยอะไร
สีนี้สวยนะ สีเบจ earth tone ถ้าเป็นสีเทาจะราคาอยู่ที่ 700 บาท อันนี้นะคะก็เป็นอีกรุ่นหนึ่ง เก้าอี้สูง 1,000 บาท นี้เป็นเก้าอี้ น่าจะนั่งสบาย มีที่รองเท้าด้วยเหรอ ที่รองเท้าอยู่ในเซ็ตไหมไม่ใช่ อันนี้เป็นเก้าอี้อีกแบบหนึ่งนะ อันนี้ 350ต่างหาก
อันนี้คือมันเป็นเซตเดียวกันเหรอ
ไง ไม่คนละตัว ตัวนี้อย่างเดียวเป็นเก้าอี้สูงแบบมีพนักพิงใช่ไหม 1,300 บาท แล้วก็อันนี้อีก 350 นั่งเลย อันนี้ 1,600 แพงกว่าตัวเมื่อกี้อีก
1,600
สบายไหมนั่งสบายไหมมันจะ อารมณ์เหมือนเปลอ่ะ เหมือนนอนเปลปะ เก้าอี้มีเยอะนะคะ มีหลายรุ่นมากเลยเลือกได้เลย
เนี่ยไอเนี่ย
ตัวนี้น่าสนใจสุดแล้วเนี่ย ราคาก็ไม่แรงเท่าไหร่นะ อยู่ที่ 1,600 บาทถ้าเป็น
โกอีเตี้ย
ไซส์เล็กอยู่ที่ 1,200 แล้วก็มีเต็นท์นะคะ
เนี่ยอยู่เนี่ย
ถัดมาก็จะเป็นเต็นท์อันนี้น่าจะสำหรับ
ป้า
กี่คน
เข้าไปอยู่ได้ไหม ประมาณหนึ่งคน
น่าจะได้2คนแหละ 2คนก็น่าจะเยอะละ ถูกนะ อันนี้เป็นแบบ dark ถ้าอันนี้จะเป็น 1,700 แบบนี้ 1,700
อ๋อไอ้แม่ อันนี้ดูมืดมาก
เอา อันนี้มืดมืดมาก ข้างในมืดมากจริงสำหรับคนที่ชอบความมืด
ไม่ชอบคนมืด
นี่นะคะ ถ้าเป็นตัวที่เป็นแบบโยนมันก็จะเป็นกระเป๋าใหญ่ๆแบบนี้นะคะ อันนี้ สำหรับ2คนนะ ราคาอยู่ที่ 2,400 บาท มืด นะคะ
ไม่เห็นมืดเลยอ่ะ
มืดไหม
ไม่มืดนะ
ไม่มืดเพราะว่ามันเปิดได้ไงมีที่เปิด มีกี่ด้าน 4 ด้านเลย รูดซิปได้ ถ้าเป็นผู้ใหญ่นั่งก็อาจจะติดศีรษะนิดหน่อยนะ มันอาจจะไม่ได้ดูโล่งมาก
เตี้ยหน่อย
เหมาะกับนอนพักผ่อนจริงๆ อันนี้
บอกกันนอน
2,200 บาท นี่ไงน้องปันตัวที่น้องปันชอบคืออันนี้นี่ อันนี้จะมี terrace ออกมาข้างหน้านิดนึงนะ มีกลาง terrace ออกมาได้
ใช่อันนั้นชอบอยู่ กระโจนเข้าไปได้ไหม
อันนี้สูงกว่าอันเมื่อกี้นะ พาไปดูรอบๆ ก็จะมีเสาโค้งตรงนี้นะคะ
ตอนที่เขามากลาง
แล้วก็จะดึง โอเค นี่น้องปัน อันนี้ดึงตรงนี้ push กดตรงนี้แล้วก็จะสามารถที่จะกางได้
ถ้าวัดก็ ดูเหมือนไม่ใช่เลย
แล้วได้ไหม ราคาอยู่ที่ 2,800 บาท
คนน่ะ น่าจะหนึ่งคนนะมันว่า หนึ่งคนน่ะ
อันนี้ ประกอบทันที instant assembly 3,200 บาท instant นะ
แม่
แล้วทีนี้ถ้านอน
ห้องแบบไหนคือห้องอ่ะ
2คน
ห้องแบบไหนห้องแบบ
ไม่มีแม่นึกว่าจะมีที่กั้นห้องแต่ไม่ใช่ อ๋อ แต่มี terrace ออกมานิดนึงนะคะ
มีที่กัน
ด้านหน้านี้นะ ไม่มี
แต่มีสองคนนะ
ไหนลองไปลองนั่งสิ
สองคน
ลองนั่งสิติดหัวไหม
นั่ง โอ๊ย
ถ้านั่งนะคะ ก็ ถ้าเป็นเด็กก็เหลืออยู่นิดนึงอ่ะแหละนะ
กี่เมตร
ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็น่าจะ
น่าจะไม่ถึงเมตรแหละ
ไม่โล่งมาก อันนี้เป็นคนเดียวเลยเนี่ย น่าจะเหมาะกับสาย biker
ไหนดูดิ
เนี่ย ราคา 2,500 บาท น้องปันเข้าไปสิ
เดียวกันเลย
ยังไม่ครบอีกนะ มีตรงนั้นอีก เป็นไงมั่ง
อยู่ได้ น่าจะสองคนแหละ
เหมาะกับพระธุดงค์มาก <laughs> สายนี้พอสอกำลังมาแรง ตรงนี้น้องปันเฟรชแบ็ก อันนี้น่าจะเหมาะกับ น่าจะมืดอะเข้าไปแล้วอะตัวนี้ 4,300 เข้าข้างหน้า เข้าข้างหน้านี้
นี่ห้องหน้า
นี่นะคะ ราคา เข้าไป ทุกอย่างมีกระเป๋าใส่ให้
เนี่ย
ข้างนอกก็ห้าอ๋อ
อันเนี้ย
เตียงนอนสบาย เตียงนอน 1,500นะคะ 1,500 ก็โอเคนะ เตียงแบบนี้นะ อันนี้ฮะไม่ข้างนอก
1,300 หรือ 1,500 1,300
ตัวนอกใน 5,500 แต่ถ้าข้างในอ่ะ 3,500 ข้างในไม่มีตัวคุมข้างนอกอ่ะ
1,300 1,500
อันนี้กว้างขวางเหมือนเป็นบ้านเลย
นี่ 1,300 หรือ 1,500เนี่ย
เป็นแบบใช้เสา
ห้องเนี้ย 3,500หรือว่า
ไม่ใช่ตัวนี้ 1,500ที่น้องปันนอนอ่ะ
อ๋อนั้นพันอันนี้1,000 1,000นะ
อันนี้เตี้ยกว่า
1,000 หรือว่า 5,000
ถ้าตัวที่เตียงนอนที่เตี้ยกว่านี่ก็จะเป็น1,000 1,000 อันนี้
1,500
1,500 บาท จะสูงขึ้นมานิดนึง มีกระเป๋า นี่พามาดูรถเข็น
เดี๋ยวก่อนมานี่ก่อน
สวยด้วย อันนี้เป็นรถเข็นนะคะ สีนี้เนี่ยเหมือนเพิ่งเคยเห็นแต่ว่าไม่รู้ออกมานานยัง 3,500 บาท ล้อค่อนข้างใหญ่นะ ล้อค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วก็เขาบอกว่า อันนี้อยู่ที่ 3,500 บาท ก็ข้างในก็มีถุงใส่ของให้เนาะ แล้วก็
ล้อใหญ่บิ๊กฟุตเลย
มีกระเป๋าให้นะคะ
แม่เร็ว
แต่ถ้ารุ่นนี้ไม่มีกระเป๋าใส่ให้นะ คนละแบบกัน
แม่ไปเร็วครับ
ค่ะ
โอ้ก็น่าสนใจ
เซตนี้ก็
2,000เลยเหรอ
ที่กั้นลมด้วยเหรออ่ะ
ตอนนี้ต้อง 4,000ใช่
นี่เขาบอกว่ามันมีที่กั้นลมให้ด้วยนะ นี่ตรงนี้นะคะ โอ้เหมือนครัวจริงๆเลยอ่ะ โอเคเลยนะ อันนี้ 2,500 นะ เดี๋ยวพาไปดูข้างๆ โอเค
ไปดูกันดิ
อันนี้เป็นโต๊ะพับธรรมดานะคะ 1,000 บาท ก็ความยาวอยู่ที่ 120 เซนนะ ความสูงก็ 60 เซนติเมตร ก็เป็นแบบพับแหละ พกพาสะดวกเบา น้ำหนักมันน่าจะเบากว่า อันนี้เท่นะ อันนี้โต๊ะเตี้ยนะ 700 บาท
แม่ฮะนี่เป็นเปหรือเปล่า
ใช่ อันนี้เป็นเปลใครที่สนใจเปลนะคะ
เป
เปลเนี่ย
สองชั้นน่ะ
เปล อันนี้เฉพาะผ้าอย่างเดียวนะ
ห้ามบอกว่าอะไรนะ
800 บาท ถ้าเฉพาะผ้าอย่างเดียว ขาไม่เกี่ยวนะ
เฉพาะอะไรก่อน
เฉพาะผ้าอย่างเดียว อันนี้นะคะ เรามาดูโต๊ะต่อ โต๊ะตัวนี้ถ้าเป็นตัวเล็กนะคะ ราคาอยู่ที่ 600 บาท ความยาวก็จะไม่ถึง 120 เซน
ไปทางนู้นต้อง
นะ
โซนอันเนี้ย
1,400 บาทนะคะ อันนี้มันก็จะมีถุงข้างๆให้ด้วยนะ เก็บของเก็บอะไรได้
แข็งแรงรับน้ำหนักได้
แข็งแรงไหม อันนี้คือวางในที่ที่มันไม่เรียบไง มันก็เลยดู อันนี้ 500 บาท อันนี้โต๊ะเล็กนะคะ ก็เหมาะสำหรับเอาน้องๆไปนั่งหรือละมานั่งวางหน้าเต็นท์แล้วก็กินดริงก์อะไรอย่างเงี้ย อันนี้นะ อันนี้เก๋ดีนะคะ สีเทาๆตัดกับสีเขียวแบบนี้ สีฟ้า ฟ้าน้ำทะเล
นะคะ
ข้างล่างมันเป็น
มานี่หน่อยสิ
อ๋อ มันเป็นสีแบบ
แม่มานี่หน่อยสิ
ฟ้าเงาๆอะนะคะแล้ว
หน่อยสิ
สำหรับโต๊ะเล็กนะ ถ้าเกิดพับแล้วเนี่ย นี่ อันนี้พับแล้วมันก็จะประมาณนี้นะคะ พับก็ไม่เบาเท่าไหร่หรอก อ่ะ ไปดูต่อ อันนี้ นี่ อันนี้ที่อุปกรณ์เครื่องครัวเมื่อกี้นี้ใช่ป่ะ ไม่ใช่นะ อีกเซตหนึ่งอ๋อ นี่ อันนี้เป็นชุดเล็กนะคะ 1,800 บาท ก็มีที่เก็บมีกระเป๋าให้นะ มีซิป ไปดูสิ เปิดดู ฮึบนะคะ โอ้ my god ซิปก็มีชั้นวางของนะคะ เหมือนกับอยู่บ้านเลยเนาะ ก็พกพาสะดวก เพราะว่าเขามีกระเป๋าให้ด้วย เดี๋ยวเรารูดซิปปิดให้เขาก่อน ฮึบ ก็มีซิปนะคะ กันแมลงเนาะ เก็บของได้ แล้วก็ข้างบนนี่อาจจะวางเตานะคะ แล้วก็เจ้าตัวเล็กนี้ น่าจะเป็นที่ใส่ของอะไรนะคะ อยู่ที่ 550 บาท
เออ แล้วทำไมมันมีคุมข้างล่างอ่ะอ๋อมีแล้ว
มี นี่ อันนี้เป็นพวกอุปกรณ์เครื่องทำครัว อันนี้ช้
อันนี้คือเอาไว้เก็บน้ำร้อนใช่ไหมเนี่ยแบบเนี้ยเอาไว้เก็บน้ำร้อนใช่ไหม
อนแบบ พับเนาะ บอกว่า
น้ำก็มาน้ำ
แล้วก็อันนี้เป็นถุงช้อนพลาสติกนะข้างในอ่ะ
มันดู
ข้างในเป็นเหมือนยางเลยอ่ะ หัวแก๊สเหรอ
ใช่
อ๋ออันนี้จะเป็นต่อแก๊สซาลาเปาใช่ไหม
หรือว่าเพิ่งมีหรือเปล่า ใช่
ใช่
นี่ 900
อันนี้ 900 บาท หัวอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าเป็นแบบวาล์วเปิดปิดตรงนี้วัสดุก็ดีอยู่แล้วแหละราคานี้วัสดุ
เนี่ยอะไรเนี่ยอะไร เนี่ยอะไร
ไม่เคยเห็นนะแต่ว่าไม่รู้เพิ่งมีหรือว่า
ดีมาก
อันนี้2,000มั้ง
กระทะหรือเปล่า
มันมีสายเนี่ย
ไหน อ๋อ ถ้ามีสายราคา 2,000 บาท
กระทะหรือเปล่า
ก็มีกระเป๋าใส่ให้เนาะ
แบบเนี้ย แบบเนี้ย แบบนี้หรือเปล่า
อันนี้เหรอ อันนี้เป็นกระทะ
แบบนี้เหรอ
1,200นะคะ ก็คือเป็นได้ทั้งหม้อทั้งกระทะอยู่ในตัว วัสดุดีนะคะ อันนี้กาน้ำเก๋เนาะ เท่าไหร่อะ350เองนะอันเนี้ย
อืม
กาหรือเปล่า
เป็นกานะคะเหมาะกับ
ทำ ไม
ก็ made in
สาย
ช่องเล็ก
China
ทำไมมันช่องเล็กจังอ่ะ
จ้างผลิต 4 ลิตรอ่ะ
กาแฟ น่ารักนะคะ 350เองมาตามกันได้เลย
อะไร
องศานี่คือ
อันนี้เป็นช้อนพลาสติกนะคะ คู่ละ50 บาท
ฮะ คืออะไร
สูงเท่าไหร่ประมาณ
อันนั้นเหรอ
1 ลิตร
อันนี้เขาต้องอ่านสิลูกอ่านฉลากอันนี้600 บาท เป็นที่เก็บความเย็น อ๋อ เก็บความเย็นได้ ก็หมายความว่าเราสามารถที่จะเอาพวกของที่ก็ต้องเก็บความเย็นอะใส่ไปในนี้พวกหมูพวกเนื้อนะ 600 บาทนะ
โหมันเย็นนะข้างในก็เย็นนะ ข้างในก็เย็นดีสบาย
บุด้วยฟองน้ำ แล้วก็น่าจะมี
เราสวัสดีเบบี
วัสดุกันความร้อนอยู่ตรงนี้แหละ ก็สะดวกดีนะสำหรับใครที่จะ
เอาเบบีใส่ไป
เบบีไม่ต้อง <laughs> อันนี้ขนาด 20 ลิตรจ้ะ20
เบบีเล่น
ลิตรอยู่ที่ราคา600 บาทนะ แล้วถ้าเกิดเล็กลงหน่อยน้องฟันดูซินี่ถ้าเล็กลงอยู่ที่ราคา400 บาทนะคะ อยู่ตรงนี้ก็คือเป็น กระเป๋าเก็บความเย็นนะสำหรับ สายเครื่องดื่มเนาะ มาดูถุงนอนกันนะคะ มีหลายราคามากเลยนะ ถ้าอันนี้นะคะ เปรียบเทียบสำหรับการนอนอันนี้เป็นถุงแบบซิปนะ
ถุงร้อนนะ
ถุงนอนเขาก็จะบอกอุณหภูมิที่เหมาะสมนะ
ถุงร้อน
นี่ถ้าเกิดหนาวมากๆ นี่มีอุณหภูมิให้เลย 20 องศา 15 องศา 10 องศา
โอ้จะเข้าเส้นทาง
ก็ดูที่ถุงเนี่ยนะคะ นี่ราคาอยู่ที่550 บาท แล้วก็ ถ้าอุณหภูมิเย็นมากขึ้น ก็จะราคาแพงขึ้นมานิดนึงนิดเดียวเองนี่อันนี้นะคะ อยู่ที่10 องศา ถ้าไปนอนยอดดอยอะไรพวกนี้นะ600 บาทนะคะ ก็สำหรับ1ท่าน1คนนะถุงซิปนะคะมีตัวอย่างแขวนให้ดู
แม่เดี๋ยวเราไปชม แม่เดี๋ยวเราไปชม
แล้วก็แบบนี้เขาเรียกว่าแบบไหนเนี่ย แบบเลกูล่า
เหมือนถุงเลยอ่ะ
อันนี้แบบเหมือนมัมมี่อ่ะ
มันถุง นี่
เหมือนโผล่มาแต่หัวเนี่ย
เนี่ย เหมือนมากเลยทุกอันแหละ
1,500 บาทเนี่ยถ้าน้องปันซื้อไปนอนที่บ้านนะ
ตบตูดตูดตูดตบตูด
ได้ไหม ก็มีตั้งแต่ราคา 1,290 บาทนะ
เนี่ยถุงนอนอ่ะ
ใช่ถุงนอน 1,290 บาท
อันนี้น่าดิ
ไปจนกระทั่งถึง 3,000 6,000 ก็มี
แม่
นี่อันนี้
นี่ไงเขามีอุณหภูมิบอก
ดูคุณสมบัตินะ อุณหภูมิก็คือ 0 องศาถึง
มัน เนี่ย
-5เลยนะเนี่ย อันนี้สำหรับปีนเขาเลยนะเนี่ย
แม่ แม่
ใช่ไหม
แม่แม่
เมืองไทยคงจะไม่ต้องถึงขั้นนี้หรอกมั้ย
แม่มัน
เสื่อรองนอนเฉยๆ
เนี่ยย้าย
อยู่ที่ 250 บาท
ถ้าอยากได้ไหนเอาไปแลกนาฬิกาไปเลย
ก็
เพราะนาฬิกา
นี่มันอุ่นขึ้นแน่เลย
มีทั้งแบบม้วนแล้วก็แบบ
5,000
ไม่อะไรนะ ให้อะไรนะ
กันชื้นหรือทำให้อุ่นขึ้น
ไม่รู้เหมือนกัน
ทนต่อการเสียดสี
ก็250บาท อันนี้ซื้อให้น้องปันนะ
ไป
อันนี้เป็นโมเดล
นี่
อันนี้เป็นโมเดล อันนี้เขาบอกว่าสั่งซื้อออนไลน์เท่านั้น
เหรอ
แบบสูบลมนะคะโมเดล
อันนี้ก็คือ
ไว้เลี้ยงมด
อันนั้นใช่ไหม
โมเดล โมเดล
อันนั้นคืออันนั้นใช่ไหมอันนั้นคืออันนี้
อันไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้คือสั่งซื้อออนไลน์เท่านั้น 14,000 บาท มีแต่โมเดล ตัวจริงไม่มีให้ดู
ซื้ออันนี้ซื้อเลย <laughs> ซื้อไปให้ป่ะ
<laughs> อันนี้ 17,000 บาท เป็นแบบรังหนู รูหนอน ดูดิเหมือนรูหนอนไหมอ่ะ เอาดูโมเดลไปก่อนนะคะไม่มีตัวจริง
เดี๋ยวก่อนดิ
ก็สรุปโดยรวมนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นสายแคมปิ้งนะ แล้วก็มาดูของที่แคทลอน ดีแคทลอนนะ ก็จะได้ของครบกลับไปเลย คือพร้อมกับที่จะไปกางเต็นท์ได้เลยนะคะ ก็ลองมาดูกันได้นะคะ
ทุกคนครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องครอบครัวแคมปิ้งด้วยนะครับบ๊ายบาย